สวัสดีค่ะ พบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ คือมุกจะมาไปมุกจะพยายามอัดคลิปให้เยอะกว่าเดิมนะคะ ก็คือ คือมู่คือนะคะ มันจะมีช็อตช็อตหนึ่งที่อยู่ในรายการร้องข้ามกำแพงอะค่ะ คือเอ่อ พวกเราชาวด้อมไบร์ทวินก็ก็แคปเอ่อช็อตนั้นนะคะ ไปลงใน Twitter คือมันเป็นช็อตที่ เป็นเป็นนักร้องร้องหลังกำแพงแล้วพูดอะค่ะ คือเสียงมันน่าจะเป็นน้องไบร์ทแน่นอนเลยทุกคน คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะคะ คือน้องเอลลี่ น้องเอลลี่เนี่ยมีความอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เคยร่วมงานกับน้องไบร์ท ตอนที่น้องไบร์ทถ่ายโฆษณา Adidas แล้วก็ เอ่อที่เต้นที่เต้นกับน้องไบร์ทใน ตอน Lazada ที่ที่ทำแคมเปญ Lazada ค่ะ ที่เต้นแบบเนี้ย เออเออ คือมีความเป็นไปได้สูงมากเพื่อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะคะ คือคลิป week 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 หน้าเนี่ยก็คือหมายถึงว่าจะออก on air สัปดาห์วันพฤหัสสัปดาห์หน้า คือมันตื่นเต้นเพื่อนๆ แต่ว่าฟังเสียงมุกว่าใช่แน่นอน ใครคิดเหมือนมุกบ้าง
เรียกว่าความจริงใจมีอยู่จริง
เดี๋ยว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 อืม นี่
ฮอตที่สุด ดังที่สุด ทั้งผู้หญิงและผู้ชายต้องติดตาม
ฮอตที่สุด
เขาหล่อมาก คือคือคือผมบอกได้เลยว่าถ้าไปไหนมาไหนนะ ทุกคนจะ
หนูเคยเจอพี่ที่ไหนไหมคะ
จริงๆ ไม่กี่วันก่อน เพิ่งเจอเราเหมือนกันพอดีว่าเจอในฝันนะครับ
คือสำเนียงการพูดนั้นมันแบบ มัน มันหนองใบอ่ะ พอดีว่าเจอในฝันนะครับ คืออาคับเนี่ย คืออาคับเนี่ยคือน้องไบร์ทเลยเพื่อนๆ คืออาคับเนี่ย ไบร์ทเลยจริงๆ เอาหมดแล้ว คือเอาเอาเดี๋ยวมุกจะให้เพื่อนๆฟังอีกที คือคำใบ้เนี่ย ตอนคำใบ้เมทาวินอ่ะ ก็คือจริงจริงทุกอย่างเลย ตอนคำใบ้เมทาวินอ่ะ อ่า แล้วมาคำใบ้น้องไบร์ทอีก
บอกได้เลยว่าถ้าไปไหนมาไหนนะ
อ่ะ อืม
ทุกคนจะ
จร
หนูเคยิเจอพี่ที่ไหนไหมคะ
ง
จริงๆ ไม่กี่วันก่อน เพิ่งเจอเราเหมือนกันพอดีว่าเจอในฝันนะครับ
ถึงดัดเสียงก็ฟังออก ถึงดัดเสียงก็ฟังออก ทุกคนว่าไม่ว่า มันเป็นน้องไบร์ทเฮ้ยไม่มีใคร อ่า จริง ๆ ก็เจอในฝันนะครับ ใบเละ ไม่มีคนอื่นแน่นอนใบแน่นอนใบเละใบนี่ แล้วหญิง หญิงหญิงแบบ อ่ะ แล้วหญิงคำนี้ล่ะ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายต้องติดตาม
อ่ะผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชายต้องติดตาม
ผมก็นึกว่าความจริงใจมีอยู่จริง
นี่ดูผู้หญิงผู้ชายต้องติดตาม เห็นมาแหละคนกรีด
ฮอตที่สุด ดังที่สุด ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายต้องติดตาม
ฮอตที่สุดดังที่สุด
หล่อมาก คือคือคือผมบอกได้เลยว่าถ้าไปไหนมาไหนนะ ทุกคนจะ
หนูเคยเจอพี่ที่ไหนไหมคะ
จริงๆไม่กี่วันก่อน เพิ่งเจอเราเหมือนกันพอดีว่าเจอในฝันนะครับ
จริงจริง จริงๆแหละใบจริงๆแหละเอาตา มามา มา แล้วเพื่อนๆนะคะคิดว่ายังไงนะคะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของมุกนะคะตื่นเต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะมุกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆคิดว่าใครอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย